สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนมุมคุยกันบ้างนะคะ วันนี้วิจะหยิบลิปสติกที่ใครๆหลายๆคน request มาค่ะว่าอยากให้ลองรีวิวดูนะคะ ตัวนี้คือลิปสติก Tomford ค่ะ ซึ่งลิปสติก Tomford เนี่ยเป็นลิปสติก high-end ที่ราคาค่อนข้างสูงค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขามีขายที่ประเทศไทยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่พารากอนค่ะ ตอนแรกๆอะค่ะที่มันเริ่มโด่งดังขึ้นมาเนี่ยก็จะมี pre-order ขึ้นมานะคะ แต่ว่ายุ้ยจำไม่ค่อยได้รู้สึกว่าจะแท่งละประมาณ 1,800 หรือถึง 2,000 กว่าๆก็มีอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือยุ้ยซื้ออะยุ้ยไม่ได้ซื้อ pre-order ค่ะ ยุ้ยซื้อจากเคาน์เตอร์ที่พารากอนค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท ซึ่งยุ้ยคิดว่าเป็นลิปสติกที่ราคาค่อนข้างสูง แต่ถามว่ามันคุ้มกับคุณภาพของมันไหม ยุ้ยคิดว่าก็คุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าแต่ละสีที่เขาออกแบบมาจะเป็นสีที่ สามารถทาได้ทุกๆวันค่ะ แล้วก็สีจะไม่ค่อยจัดเกินไป ถ้าไม่ได้เลือกสีจัดนะ แล้วก็สีคือจะนูดก็คือจะนูดไม่ค่อยป่วยค่ะ แล้วก็จะเป็นโทนกลางที่แบบสวยๆ แล้วก็มีsheen วาวๆอยู่สำหรับใครที่ปากแห้งหรือว่าจะเป็นสีสันสดใส แต่ว่าทาออกมาแล้วสีค่อนข้างติดทนค่ะ แล้วก็เนื้อเขาจะนุ่มมาก ส่วนเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ จะเป็นรุ่นแบบออกชายๆ ตัวนั้นมันจะเป็นรุ่นที่แบบเนื้อบางเบา แล้วก็กลบสีปากไม่มิด แต่รุ่นนั้นยุ้ยไม่มีค่ะ ยุ้ยจะมีแต่รุ่นธรรมดาแบบนี้ จะเป็นรุ่นที่เป็นแบบลิปสติกธรรมดาค่ะ เป็น lip color ตัวนี้ยุ้ยจะมารีวิว นะคะ ทั้งหมด4แท่งค่ะ ยังไงก็อยากรู้ว่าตัวไหนเป็นยังไงก็ลองติดตามชมเลยนะคะ ค่ะลิปสติก Tomford ของยุ้ยในกลุ่มนะคะ มีอยู่4แท่งนะคะ ยุ้ยจะมาเริ่มรีวิวจากสีแรกเลย จะเป็นสีเบอร์ที่น้อยที่สุดของยุ้ยนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์4ค่ะ สี Indian Rose ตัวนี้จะเป็นสีที่สุภาพมากๆค่ะ จะเป็นสีนูด อมน้ำตาลน้ำตาลอมกุหลาบหน่อยค่ะ ชื่อเขาจะว่า Indian Rose เนาะ สีเขาจะออกแนวกุหลาบกุหลาบ แล้วก็ตัวนี้pigment ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็เนื้อเขาจะนุ่ม แล้วก็ใครที่ ปากแห้งค่ะ ตัวนี้ค่ะ สามารถทาได้ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบ สีเขาจะเป็นแนวว่าสีสุภาพสุภาพหน่อย หรือใครที่ชอบสีโทนแบบนี้ค่ะ ตัวเนี้ยมันจะออกแบบนูดที่เข้มกว่าตัว Pink Dust ค่ะ ซึ่งยุ้ยลองแล้วตัว Pink Dust ซึ่งเป็นสีที่โด่งดังมาก ยุ้ยไม่รอดอะคือป่วย ก็เลยซื้อสีนี้มาค่ะ สี Indian Rose ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะ ตัวนี้ค่ะ สีเขาจะแน่นมากๆ แล้วก็ทาบนปากเนี่ยจะเป็น sheen วาวๆเล็กน้อยค่ะ คือสำหรับคนที่ปากแห้งก็ใช้ได้เช่นกัน แล้วก็ไม่ตกร่องระหว่างวันค่ะ ค่ะ สีต่อมานะคะ คือเบอร์ 8 ค่ะ สีฟลามิงโก ซึ่งสีนี้นะคะจะเป็นสีที่ค่อนข้างสดใสในกลุ่มลิป Tom Ford ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เบอร์ 8 ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสี coral ค่ะ อมชมพูชมพูเล็กน้อย แต่ว่าจะไปทางส้มมากกว่านะคะ จะทาถ้าทาบางๆเนี่ยทำให้ดูเป็นแบบอ่อนบางอ่อนใส แล้วก็ทำให้ดูเป็น tint ๆบริเวณปากทำให้ดูเป็นปากสุขภาพดีค่ะ แต่ว่าถ้ากดแรงๆ หรือว่าทาหลายๆรอบเนี่ย ก็คือจะ pigment ดีมาก แล้วก็จะออกแนวว่าเหมือนแบบ นีออนนีออนเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าปากพุ่งหรือว่าแบบ แรงแต่อย่างใดอะค่ะ ตัวนี้คือสีจะสวยมากสำหรับคนที่แบบ รู้สึกว่าวันนั้นหน้าหมองๆอะไรเงี้ยก็ทาสีนี้ค่ะ สีฟลามิงโก้จะทำให้ดูหน้าสดใสขึ้นมาเลย ต่อมานะคะจะเป็นสีโปรดของยุ้ยค่ะ ตัวนี้เบอร์ 21 สี Naked Coral ค่ะ จะเป็นสีอม coral coral หน่อยค่ะ ซึ่งจะคล้ายๆสีฟลามิงโก้เมื่อกี้นะเดี๋ยวยุ้ยจะลองเปิดเทียบให้ดู แต่ฟลามิงโก้อ่ะจะเป็น สี coral ที่แบบเข้มกว่าค่ะ เห็นเปล่าเอ่ย แต่ตัวเนี้ยจะเป็นออกส้ม แล้วก็จะเป็นแบบส้มออกอมนมนมกว่านิดนึง แล้วก็จะมีความแบบ sheen ๆเป็นแบบเนื้อวาวๆนิดเล็กน้อยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ปากแห้ง หรือว่าใครที่แบบชอบทาลิปสีส้มอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลองดูนะสีนี้คือมันจะไม่นูดเหมือนตัว Spanish Pink อะค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือจะเป็นออกส้มเลย แล้วก็จะเป็นสีสันมากกว่านูดนะตัวนี้ ยุ้ยชอบเนื้อลิป Tomford ค่ะ คือเนื้อลิป Tomford ค่อนข้างดี แต่ว่าบางตัวบางรุ่นยุ้ยลองทา คือสีมันจะไม่ค่อยเข้ากับปาก ยุ้ยแนะนำว่าเวลาซื้อลิปเนี่ยให้ลองไปลองที่เคาน์เตอร์เลย บอก BA ก็ได้ว่าเอออยากลอง แต่ว่าปกติถ้ายุ้ยไปซื้อเนี่ย BA เขาจะลองให้อยู่แล้วอะค่ะ คือเขาจะลองที่ปากให้แล้วก็เออถ้าสีไหนมันไม่เข้ากับหน้าเราก็อย่าซื้อมาเก็บเลยดีกว่า เพราะว่ามันราคามันค่อนข้างสูงค่ะดังนั้นซื้อมา ถ้าใช้คิดว่าใช้ไม่ได้หมดแท่งอะ่ะ ก็เสียดายอะค่ะ ต่อมาคือเบอร์ 22 ค่ะ สี Forbidden Pink ค่ะ ตัวนี้เป็นสี คล้ายๆ Pink Dutch ค่ะ แต่ว่าเข้มกว่าเล็กน้อย แล้วก็มีsheen วาวๆตัวนี้สีค่อนข้างสวย ถ้าใครที่ดูคลิป What's in my bag ของยุ้ยอะค่ะ ตัวนี้คือเป็นสิ่งที่ยุ้ยพกในกระเป๋าแล้วก็ทาในวันนั้น ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีอมชมพูชมพูแล้วก็นูดๆเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้เป็นสีโปรดของยุ้ยเหมือนกัน ตัวนี้ใช้บ่อยรู้สึกว่าตัวนี้จะแท่งกุด กว่าทุกตัวในกลุ่มของยุ้ยอะค่ะ ซึ่ง สีสวยมากแล้วก็เนื้อดีมากค่ะ ยุ้ยอยากบอกว่าลิป Tom Ford เป็นลิปที่เหมาะ กับคนที่ปากแห้งด้วย แล้วก็คนที่ริมฝีปากคล้ำหรือว่าริมฝีปากที่มีสี คืออาจจะออกแดงหรือออกชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้คือสามารถกลบสีปากได้ค่อนข้างมิดค่ะ แต่ว่าติอยู่ที่ว่าราคาค่อนข้างสูง และเรื่องแพ็กเกจของมันค่ะ ซึ่งแพ็กเกจของมันค่อนข้างหรูหราแล้วก็luxury มากๆ คือหรูจริงๆ แล้วก็มีน้ำหนักมากค่ะ แต่ว่า ตัวเขาเนี่ยมันจะไม่ คือถ้าวางแบบนี้มันก็ไม่มีเบอร์บอกเรา มันจะไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไรค่ะ ต้องวางคว่ำเอาไว้ประมาณนี้ เราก็ต้องจำให้ได้ว่า สีอะไรเป็นสีอะไรเนาะ ก็คือแท่งเขามีน้ำหนักค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็แท่งค่อนข้างใหญ่กว่าลิปสติกธรรมดาทั่วไปนะคะ ตัวนี้ ส่วนวันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่ายุ้ยทาลิปสีอะไร ยุ้ยไม่ทา Tom Ford ค่ะวันนี้ วันนี้ยุ้ยทา Make Up For Ever ค่ะ ตัวนี้เป็นสีโปรดของยุ้ยเช่นกัน ซึ่ง Make Up For Ever เขาจะมี สองเนื้อสองอย่างอะค่ะ คือจะเป็นเนื้อแบบชายๆตัวนี้จะเป็น Loose Artist Natural ค่ะ ตัวนี้จะขึ้นด้วย N แล้วก็เบอร์ 34 ค่ะ ซึ่งจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ คือเป็นสีชมพูชมพูหน่อย แล้วก็จะมีเนื้อแบบวาวๆชายๆอยู่อะค่ะ คือไม่ใช่เป็น glitter นะ แต่ว่าเป็นเนื้อบางๆใสๆอะค่ะ ซึ่งตัวนี้ยุ้ยก็ชอบเช่นกัน แล้วก็ลิปของ Make Up For Ever เนี่ยยุ้ยรีวิวไว้พร้อมกันเลยเนาะ คือยุ้ยมีแค่แท่งเดียวในกลุ่มของยุ้ยในลิปทั้งหมดอะค่ะ ซึ่งยุ้ยซื้อมาลองว่าเนื้อมันดีหรือเปล่าเดี๋ยว คือซื้อมาแท่งหนึ่งแล้วถูกใจยุ้ยคิดว่ายุ้ยคงจะไปซื้อต่อตัวนี้เป็นเบอร์ N34 ค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปดูเนาะ Make Up For Ever รู้สึกว่าลิปราคาเขาจะไม่แพงเหมือน Tom Ford อะค่ะ เขาจะอยู่ประมาณแบบ ไม่ถึงพันประมาณ1,100หรือว่าหลัก900อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็สีเขามีให้เลือกเยอะมาก ส่วน Tom Ford สีมีให้เลือกค่อนข้างน้อยค่ะ คืออยู่ประมาณ 10 กว่าสีหรือว่าแบบ 20 สีเกือบเกือบ20 สีอะไรอย่างเงี้ย มีเลือกค่อนข้างน้อยดังนั้น ตัวเลือก range ของสีเนี่ยค่อนข้างแคบค่ะ ก็คือจะต้องไปเลือกดีๆ แล้วก็ไปลองกับเคาน์เตอร์นะคะ ตัวนี้ราคา 1,900 บาท ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูที่เคาน์เตอร์ได้ PA เขาน่ารักทุกคนเลยค่ะ Tom Ford นะ ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบลงก่อน ยังไงก็ถ้ามีคำถามอะไร หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ ถามกันได้ค่ะ ลองเม้นลงมาข้างล่างนะคะ หรือว่าอยากให้ยุ้ยรีวิวอะไรก็ บอกได้ค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะจัดให้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย